แล้วก็ผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้อยู่ผม Next X-Men นะผมก็ ผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับนี่กิจกรรมKOF นะครับผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับผมตัวฟรีรอบที่2นี่ บางคนก็สงสัยนะว่าผมหายไปไหนอันนี้จริงผมไม่สบายครับผมแล้ววันนี้เดี๋ยวมาสุ่มทุกคนดูกันนะผม รอบนี้ยังไงก็ต้องออกแล้วนะครับแล้วมาดูกัน ว่ามันจะตามสูตรไหมอันนี้มาลุ้นกันนะตอนนั้นผมไม่สบายผมก็เลยไม่ได้ อัดคลิปแล้วก็อธิบายแล้วก็พากไปด้วยนะผมแล้วคลิปนี้ที่ผมอัดมานะมันเสียงเบามากๆนะผมมานั่งพากใหม่นะนี้มาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าผมสุ่มนะครับผมจะให้เป็นโรเจอร์แต่ว่ามันซ้ำคือผมมีแล้วมันออกซ้ำตลอดเลยผมก็งงปิงโกแล้วออกมาผม ลงที่8แบบนี้ก็ตามสูตรนะครับผม5 8แล้วอีกลูกหนึ่งก็จะลง2นะครับผมเรามาลุ้นช่วยกันนะผมว่ามันจะลง2ให้ผมหรือเปล่าอันนี้ก็เสียงผมยัง อยากไม่สบายอยู่นะผมยังเสียงไม่ค่อยได้นะผมตอนนั้นที่ผมสุ่มนะครับเสียงผมก็หนักกว่านี้อีกนะผมก็เลยไม่ได้พูดไม่ได้พากไปด้วยนะครับ โอเคเรามาสุ่มกันต่ออันนี้ตอนนี้ผมทำอะไรวะผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> มาเปิดสูตรกันดูกันนะผมว่ามันจะออกตามสูตรหรือว่ามันจะล็อกผลหรือเปล่า อันนี้นะครับผมลงไป58และอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ามัน2ก็คือลงตามสูตรก็คือเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับผมและมาลุ้นกันว่ามันจะออกตัวไหน ลุ้นช่วยกันนะผมมากดกันต่อแล้วหนึ่งครั้ง ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำตลอดนะผม ไม่เคยได้อะไรดีๆเลยนะผมไปรับของกันแล้วก็มาสุ่ม10ใบนะครับผมก็จะได้ปิงโกหนึ่งครั้งแล้วก็มาลุ้นกันเลยผมว่าจะเป็นอีหยังนะฮะ ก็ลุ้นกันนะอยากได้ ออโรราครับผม อยากได้ออโรรานะครับผมเล่นง่ายดีที่เหลือก็เล่นยากไม่อยากได้หรอกครับอันนี้จริงอยากได้ซู ลืมไปใช่ไหมวะ มันมีซู อันนี้จริงอยากได้ซูแหละ ก็เล่นแบบเอาพวกที่เล่นง่ายๆกินเวียก็ได้นะครับผมอุ้ย มาแล้วอุ้ย Xbox ตัวนี้ยังไม่มี สุ่มอันนี้ผมก็ได้มาตอนนี้ผมยังไม่มีนะผม เป็น Xbox ขี้กากน้ำล่างขี้กากมากเลยบัตรขี้กาก ยังก็ขี้กากเบิ้ลแหละ ขนมอมกินหลายแควองครับ มาต่อขนมอมอีก ต่ออีก อันนี้ดีอันนี้ดีเฮ้ยสีเขียวแล้วว่ะถึง skin แล้วสิท่าเรียบร้อยเป็นไงล่ะ epic ซ้ำสัตว์เฮ้ย เบิกได้ครับ บัตรขี้กาก มาดิ โอ้ skin ขี้กาก ขี้กากอีก skin เจ็บหัว นี่ก็ขี้กาก skin บักขี้กากเนี่ยหุ้ยมาซูมละลงไหนก็ลง2สิครับทำไมตามสูตรเลยครับผม5 8 2มากดโอเคกันผมจะได้โตอีหยังนะฮะ เยอะ ได้โกเซนเคครับผม เฮ้ย ตอนนั้นนะครับผม reaction ผมตอนนั้นนี่ผมดีใจอยู่นะเฮ้ยตกใจไงเอ้ยยังไม่เคยได้เลยผมก็แคปไว้เลยแบบเฮ้ยตอนนั้นกูแบบมันไม่มีเสียงถ้ามีเสียงเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วเอาให้ฟังแล้วเสียงแบบตอนนั้นแบบตกใจไงมันไม่เคยสุ่มอะไรแบบนี้ไง เอาแล้วผมสุ่มต่อด้วยไหมเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แล้วไงสุ่มต่อไปอีก ก็ได้ซ้ำอีกโอ้โหปัญญาอ่อนมาก เกมอะไรวะเนี่ยให้กูซ้ำตลอดเลยเป็นยังกับกูวะนี่ แล้วสุ่มอีกแล้วได้ขี้กากอีกแล้ว ไปต่อแล้วก็ตุ้มเป็นไงมียัง อันนี้จำไม่ได้ ยังโมมีนะฮะก็ดีอยู่ ยังโมมีนะ ขนมอมอีกแล้วแขววองเลยมึงอะบัดเนี่ย กินหลายแขววองเลย คารีมีหรือเปล่าเอามีแล้วเอามึงเอามาทำไมวะเนี่ย โอ้ชีวิต อ๋อยอหมดละ ดีละ ก็นี่แหละครับผมสุ่มไปแบบว่าโคตรดวงดีครับอาจจะใช้ดวงหมดแล้วก็ได้นะบางทีผมดวงซวยที่ผมมาไม่สบายและต่อมาก็มันก็มาดวงดีไงพอดวงดีให้ผู้สาวนะครับผม เป็นไงล่ะเอาแล้วกดออกซ่องด้วยไงประเด็น ผู้สาวใครก็ไม่รู้ดิ ก็รู้กันแล้วนะผมว่ามันตามสูตรมันมีสูตรนะผมมันเป๊ะเป๊ะเลยนะฮะ สำหรับใครได้ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูผมก็เหนื่อยแล้วอันนี้วันนี้ผมก็นั่งพากย์เนี่ยผมก็เหนื่อยแล้วอยากให้ลงคลิปนี้ให้ทุกคนดูครับผมว่าผมนั้นก็ดวงดีนะครับผมก็ขิงหน่อยละกันดวงดีหาอะไรเราออกซ้ำชิบหายเลยถ้า epic ไม่ซ้ำนี่บอกเลยว่าดีกว่านี้แน่นอนนะครับผมตอนนี้ผมให้แบบ70ก็แล้วกันนะผมความชอบนะถ้า epic ไม่ซ้ำนี่ผมให้เต็มร้อยแบบร้อยปังๆเลยนะผมคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ขอตัวลาไปแล้วก็ฝากทุกคนนะครับผมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อยากได้อีกสักตัวไหมเนี่ย รอกิจกรรมใหม่ครับผมทุกคนมาดูกันว่ากิจกรรมต่อไปนะผมเป็นกิจกรรมซูเปอร์ฮีโร่อะไรสักอย่างนี้แหละ สั่งมันนะฮะ ก็มาก็ขอคนหนึ่งและอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเวลาผมสั่นกระดิ่งลิ้นพันไปหมดแล้วไปแล้วดีกว่า